สวัสดีครับน้องๆพบกับพี่อลาดิน 36 พาติวในคลิปวิดีโอนี้พี่จะพาน้องๆฝึกทำโจทย์แนวข้อสอบโรงเรียนนายร้อยจปรเกี่ยวกับการหาปริมาตรทรงกลมและปริมาตรทรงกระบอกมาดูตัวอย่างโจทย์นะครับโจทย์บอกว่าภาชนะทรงกระบอกมีรัศมีของฐานรูท21 หน่วยสูง 6 หน่วยภายในบรรจุน้ำสูง 5 หน่วยถ้านำวัตถุทรงกลมรัศมีรากที่ 3 ของ 21 หน่วยใส่ลงไปในภาชนะแล้วจะทำให้น้ำล้นออกมาเป็นปริมาตรกี่หน่วยพี่ก็วาดรูปทรงกระบอกออกมานะครับเราก็เติมในสิ่งที่โจทย์กำหนดนั่นคือสิ่งที่โจทย์กำหนดก็คือทรงกระบอกมีรัศมี นะครับ รัศมีเท่ากับรูท21เสร็จแล้วทรงกระบอกนี้สูงเท่ากับ 6 หน่วย เสร็จแล้วเราใส่น้ำลงไปครับเขาบอกใส่น้ำลงไป สูง 5 หน่วยใส่น้ำลงไปสูง 5 ส่วนตรงนี้เป็น 5 นะครับ อันนี้ก็เป็นปริมาณน้ำที่ใส่ลงไป เพราะฉะนั้นส่วนที่เหลือนะครับที่ไม่ได้ใส่น้ำตรงนี้ก็จะเหลือเท่ากับ 1 หน่วยนะครับเท่ากับ 1 หน่วย เสร็จแล้วเขาบอกว่าใส่นะครับวัตถุทรงกลมที่มีรัศมีเราก็เติมรัศมีมันเท่ากับรากที่ 3 ของ 21 ลงไปในภาชนะแล้วน้ำล้นออกมาเป็นปริมาตรเท่าไหร่อันดับแรกเราก็ต้องไปหาปริมาตรทรงกลมนะครับ ที่เราใส่เข้าไปใน ทรงกระบอกนะแล้วก็เป็นน้ำล้นออกมาปริมาตรทรงกลม ก็มีสูตรปริมาตรทรงกลม สูตรก็คือ4ส่วน3พาย r กำลัง3เราก็ได้เท่ากับ4ส่วน3เราติดค่าพายไว้ก่อนนะครับ r นะครับรัศมีก็คือรากที่3ของ21ยกกำลัง3ก็กลายเป็น21เราก็ตัดนะครับ3 3 7 21 7คูณ4ได้28เพราะฉะนั้นปริมาตรทรงกลมได้28พายเสร็จแล้วเราก็มาคิดปริมาตรนะครับทรงกระบอก ในส่วนที่ ส่วนนี้ครับส่วนที่เหลือนะครับที่ไม่ได้เติมน้ำนะครับโดยมีความสูงเท่ากับ1หน่วยเพราะฉะนั้นเราก็ได้ปริมาตรนะครับ ปริมาตรของทรงกระบอกนะครับ สูตรการหาปริมาตรทรงกระบอกก็คือ พาย r กำลัง 2h รัศมีทรงกระบอกกำหนดมาก็คือ รูท21ก็กลายเป็น พายนะครับคูณรูท21ยกกำลัง2คือคูณ21สูงเท่ากับ1ก็คือคูณ1เพราะฉะนั้นปริมาตรทรงกระบอกได้เท่ากับ21พายนะครับเราก็ได้ v ทรงกระบอก เท่ากับ21พายเราก็จะเห็นว่าถ้าเราเอา ทรงกลมรัศมีนะครับรากที่3ของ21เติมลงไปนะครับใส่ลงไปในทรงกระบอก ปริมาตรมันเป็น28พายนะครับ โดยที่ปริมาตรที่เหลือของน้ำนะเท่ากับ21พายเพราะฉะนั้นมันก็จะกลายเป็นว่าน้ำที่ล้นออกมาใช่ไหมเราก็จะได้แล้วนะครับ น้ำที่ล้นออกมานะครับ V น้ำที่ล้นครับ V น้ำที่ล้นก็ได้เท่ากับ ปริมาตรของทรงกลมนะครับ ที่เราใส่ไปก็คือ 28 พายลบกับปริมาตรส่วนที่เหลือของทรงกระบอกก็คือ 21 พายนะครับ ลบกันก็ได้เท่ากับ 7 พาย เสร็จแล้วเราก็เอา พายที่เท่ากับ 22ส่วน7ไปแทนนะครับ ก็คูณ 22ส่วน7 7 ก็จะตัดกับ 7 ก็ได้เท่ากับ ปริมาตรน้ำที่ล้นนะครับ ก็ได้เท่ากับ 22 ลูกบาศก์หน่วย ข้อนี้เราก็ตอบแล้วนะครับ ก็มีค่าเท่ากับ 22 ลูกบาศก์หน่วยนี่ก็เป็นแนวโจทย์ข้อสอบ โรงเรียนนายร้อยจปรนะครับ ก็ไม่ยากนะครับ เพียงแต่ว่าเราต้องจำสูตรการหาปริมาตรทรงกลมให้ได้ แล้วก็สูตรการหาปริมาตรทรงกระบอกให้ได้